ที่ดินริมน้ำสำหรับคนวัยเกษียณเป็นอย่างไร สำหรับคนวัยเกษียณแล้วการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ คนวัยเกษียณส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยเลือกที่จะท่องเที่ยวนะคะ โดยที่มีที่ดินริมน้ำหรือว่าติดทะเลนั่นเองค่ะ และก็คนวัยนี้นะคะ ก็จะหาทำเลที่อยากซื้อก็คือเป็นที่ริมน้ำนั่นเองทุกคน
ข้อหนึ่งเลยนะคะ เพื่อที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องลงทุนนะคะสองนะคะ
สอง
ซื้อไว้เพื่อลงทุนนั่นเอง สามเลย เพื่อให้ลูกหลานนะคะ ในอนาคตต่อไปค่ะ ได้มีทรัพย์สินที่เป็นที่ริมน้ำ และก็มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ และอีกอันหนึ่งค่ะ คือเป็นแหล่งเกษตรเพื่อผลผลิตที่มีสุขภาพดีนะคะ คือเราสามารถเนี่ยเพาะปลูกในสิ่งที่ดีต่อสุขภาพได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ที่ดี แล้วก็ผลผลิตที่ดีที่เราได้มานะคะ เราก็มาส่งเสริมสุขภาพของเรานั่นเอง